สวัสดีค่ะ เย็นนี้ได้อะไรกินคะแม่อ้อได้สุกี้ค่ะสุกี้อกไก่อกไก่เซเว่นนะคะ แล้วก็เห็ดเห็ดเข็มทองนะคะ ทุกคนแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ อ่าง่ายๆเลยต้ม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 ใส่คนอก้อนหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็ได้นี้เลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อืมอ่ะใส่กระเทียมจักหน่อย ใส่พริกเยอะๆเรามันสายแซ่บนะคะ เราต้องกินพริก กินกระเทียม กินน้ำจิ้มนะคะ ทุกคนนะเอาราดไปจ้ะราดไป อืมอ่ะกิน อืมทำง่ายมากต้มต้มน้ำแล้วก็เอาผักเอาอะไรลงไปต้มใส่ไข่ อืมวันนี้ใส่วุ้นเส้นด้วย อืม
ใครใครจะบอกให้คุณเสียใจ
อกไก่สุกี้เข็มเห็ดเข็ม
แม่ยั่วคนอื่นอ่ะ
<laughs> ยั่วๆจ้ะ
แม่พอบางคนน่ะหิวหิวอยู่ทีเนี้ยเขาอ่ะเห็นคลิปนี้อ่ะโหโหแม่ยั่วเขาสวัสดีครับ